สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 12 พฤษภาคม ปี 68 นะครับ วันนี้ก็บ่ายๆ นะครับเนาะ บ่ายๆ วันจันทร์ คลิปนี้จะมาแนวทางของลาวพัฒนานะครับ หรือว่าตำลาวที่หลายคนเรียกกันนะครับเนาะ ให้ FC ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ ลาวพัฒนารอบ 2 ทุ่มนะครับเนาะ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับเนาะ รู้เรื่องกระจอหมูออกจ่านะครับเนาะ ลาวก็มีหลายอย่างครับเนาะ ต้องย้ำก่อนว่าเป็นลาวพัฒนารอบ 2 ทุ่มนะครับเนาะ ลาวถ้าใครเป็นคอตำลาวน่าจะรู้ดีครับว่ามีอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าห้านะครับเนาะ ไม่รู้อะไรมั่ง กันจำผิดจำถูกนะครับเนาะ อย่างน้อยๆ ยังต้องมีสักห้า เผลอๆ เป็นหกเลยครับเนาะครับเนาะ จำไม่ได้ เขาไม่ต่างกับฮานอยครับเนาะ ก็มี 5 6 7 8 เหมือนกันนะครับ ฮานอย เรียกชื่อแทบไม่ถูกนะครับเนาะ พอๆ กันนะครับเนาะ ก็พอกัน แต่เราให้เน้นไปที่ลาวพัฒนารอบ 2 ทุ่ม ถ้าลาวพัฒนาจะเข้าใจนะครับเนาะ ลาวมีหลายชื่อเรียกเนาะ ลาวโน่นลาวนี่นะครับเนาะ ลาวพัฒนา 2 ทุ่ม คอตำลาวรู้ดีนะครับ ช่วงเช้าช่วงสายๆ ก็ลงทางรัฐบาลไทยกับฮานอยไปแล้วนะครับเนาะ ฮานอย ก็ฮานอยก็เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะ ก็กด ใครยังไม่เห็นก็กดตรงรูปคนซ้ายมือนะครับเนาะ ซ้ายมือด้านล่าง ก็ไปค้นหาได้ คอฮานอยนะครับเนาะ อันคลิปนี้เป็นของคอตำลาว ให้ FC ทางช่องเพื่อเป็นแนวทาง ย้ำนะครับ แนวทางที่ลงให้ทุกวันทุกครั้งทุกคลิป ไม่ว่าจะเป็นนอยลาวไทยนะครับเนาะ คนชอบลุ้นครับเนาะ บ่าวสารคามคนชอบลุ้น นอยลาวไทยได้หมดนะครับเนาะ บางคนก็ลาวพัฒนาอย่างเดียว บางคนก็ฮานอยอย่างเดียวนะครับเนาะ บางคนก็รัฐบาลไทยล้วนๆ นะครับ บางคน ส่วนบ่าวสารคามได้หมดนะครับเนาะ ได้หมด คนชอบเสี่ยงโชคนะครับเนาะ คนชอบเสี่ยงโชค ก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ถูกผิดคละเคล้ากันไป ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันนะครับเนาะ ก็ย้ำตลอด ลงให้เป็นแนวทางเท่านั้น FC ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเนาะ การตัดสินใจเป็นของ FC นะครับเนาะ ถ้าชอบค่อยไปลงทุน ไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับ ชมเพื่อความบันเทิง มีหลายเซียนหลายอาจารย์นะครับเนาะ ให้คัดเลือกก็ลองดูนะครับเนาะ ลองดูว่าแนวทางที่ให้ไปเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาไหม เป็นไปได้ไหม ถ้าเป็นไปได้ค่อยลุยนะครับเนาะ ค่อยขึ้นเวที ถ้าไม่เป็นไปได้ก็ข้ามไปนะครับเนาะ ง่ายๆ นะครับเนาะ รอวันต่อไป ลาวพัฒนามีจันทร์พุธศุกร์นะครับ วันนี้ไม่ชอบก็ข้ามไป รอวันต่อไป ใจเย็นๆ นะครับเนาะ ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบนะครับเนาะ มั่นใจค่อยลงสนาม ค่อยขึ้นเวทีนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็เอาคลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวที่ สวนสุขภาพลัดหลวงครับเนาะ มาปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเนาะ วันนี้ไม่ได้เตะบอลนะครับ วันนี้มาปั่นจักรยานอย่างเดียว แล้วก็ก่อนกลับบ้านก็ให้อาหารปลาเหมือนเดิมก่อนกลับบ้านนะครับเนาะ เหมือนเช่นเคย แต่ไม่ได้ให้อาหารปลาก็กลับบ้านไม่ได้นะครับเนาะ เหมือนขาดอะไรไปอย่าง ต้องให้อาหารปลาก่อนนะครับเนาะ ไม่งั้นนอนไม่หลับ การให้อาหารปลาก็เป็นการทำบุญชนิดหนึ่งนะครับเนาะ ให้เขาอิ่มท้องอิ่มไส้ก็เป็นการต่อชีวิตเขา ก็เป็นการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเนาะ ทำบุญก็มีหลายรูปแบบนะครับเนาะ เอาที่สะดวก เอาที่ถนัดดีที่สุดนะครับเนาะ ง่ายๆนะครับเนาะ ง่ายๆ ไม่ต้องลำบากมากครับเนาะ สบายๆ <coughs> ตามกำลังเรานะครับเนาะ ตามความถนัดเรา ประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นดูผลเมื่อวาน เอ้ย ไม่ใช่เมื่อวานนะครับเนาะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา วันศุกร์ที่ 9 ที่ผ่านมานะครับเนาะ แนวทางลาวพัฒนาเลขที่ออก 6 ตัวมี 73 85 18 73 85 18 2 ตัวล่างก็ 85 นะครับ แต่บางที่ก็เอา 73 นะครับเนาะ แต่ส่วนใหญ่จะเอา 85 นะครับ ส่วน 2 ตัวบนก็ 18 แต่ 2 ตัวบนนี่ทุกที่ 18 หมดครับเนาะ ตามที่เช็คข่าวดู ตามข้อมูล FC ให้มานะครับเนาะ 18 บนนะครับเนาะ 3 ตัวก็ 518 85 กับ 518 นะครับ 8 มาทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ แน่นอนมาก 85 กับ 18 นะครับ 85 กับ 18 ก็บ่าวสามก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะ 18 ตรงๆ ตัวเน้นเลยนะครับเนาะ บ่าวสารคามให้เด่น 2 รอง 1 นะครับ เด่น 2 เด่น 1 หรือเด่น 2 รอง 1 นะครับเนาะ เข้าที่ 1 นะครับเนาะ 1 จับคู่ให้ 10 17 18 19 นะครับ เน้นไปที่ 27 28 แล้วก็ 18 ก็เข้าตัวเน้นเต็มๆ นะครับเนาะ เต็มๆ แต่เสียดายนะครับเนาะ เสียดาย ชุด 3 ตัวก็ 518 บ่าวสารคามให้ไปเป็น 118 นะครับเนาะ 118 หลักร้อยไม่แม่นนะครับ ไม่แม่น จะได้ 2 ตัวไป แค่นี้ก็พอนะครับเนาะ ดีฝ่าไม่ได้นะครับเนาะ ดีฝ่าไม่ได้ 3 ตัวเป็นอะไรที่เข้ายากครับเนาะ ย้ำเลย ว่าจะเป็นนอยลาวไทยครับเนาะ ยากมาก ใครทำได้ถือว่าเก่งนะครับเนาะ ถือว่าเก่งมากเลย ทั้งเก่งทั้งมีโชครวมกันนะครับเนาะ หลายอย่างรวมกัน ชุด 3 ตัวนะครับเนาะ ถ้าใครได้นะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นนอยลาวไทยนะครับเนาะ ถือว่าเก่งมากๆ ฟลุกไปในตัวด้วยนะครับเนาะ ก็ใครตามดีใจด้วยครับเนาะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา 18 เต็มๆ ตัวเน้นเลย ลาวพัฒนาเราได้ 2 งวดซ้อนแล้วนะครับเนาะ ใครจำได้ เมื่อวันพุธเราได้ 2 เด้งเลย บนล่างนะครับเนาะ มาวันศุกร์ตอกย้ำอีกเด้งหนึ่ง ตัวเน้นเลย ก็วันนี้ก็สะดวกจดจดไว้นะครับ สะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ลงให้เป็นแนวทางเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เด่น 4 เด่น 5 นะครับ ลาวพัฒนาจับคู่ให้ถ้า 4 มาก็ 40 41 48 49 นะครับ ถ้า 5 มาก็ 50 51 58 59 ทวนอีกครั้งนะครับ ลาวพัฒนาวันนี้เด่น 4 เด่น 5 นะครับ จับคู่ 40 41 48 49 50 51 58 59 8 คู่ 8 คู่นี้ให้เน้นไปที่ 40 49 แล้วก็ 50 นะครับ 40 49 50 เน้นใน 3 คู่นี้ชอบที่สุดในวันนี้ครับเนาะ ก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับเนาะซื้อติด 2 ตัวนี้ไว้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด มีลุ้นแน่นอนนะครับเนาะติด 4 ติด 5 ไว้นะครับเนาะถ้าใครไม่ชอบที่บ่าวสามจับคู่ให้ก็จับคู่เองได้เลยนะครับ ให้ติด 4 ติด 5 ไว้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด น่าจะมีลุ้นแน่นอนนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ ส่วนชุด 3 ตัวก็ 140 149 250 259 นะครับ 4 ชุด ก็เน้นไปที่ 140 149 250 นะครับ เน้นให้ 3 ชุด ชุดเดียวกันนะครับ ชุดเน้น 2 ตัวและ 3 ตัวดูดีๆนะครับเนาะ ถ้าใครเป็น FC บ่าวสารคามมาตั้งนานก็อาจจะพอรู้ครับเนาะ พอชุด 3 ตัวบ่าวสารคามไม่ได้เขียนเน้นก็ง่ายๆ ถ้าใครฟังจนจบนะครับเนาะก็ เพียงแค่หลักร้อยมาวางข้างหน้าเฉยๆก็ประมาณนี้ ก็ครบถ้วนนะครับเนาะสำหรับแนวทางของบ่าวสารคาม ทั้งฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนานะครับเนาะใครชอบก็ไปจัดได้นะครับเนาะไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับเนาะชมเพื่อความบันเทิง ก็เหมือนเดิมนะครับใครงบน้อยก็ตัวนี้นะครับผมเน้นให้ วันนี้มี 40 49 กับ 50 นะครับ 3 คู่จัดไปนะครับเนาะจัดไป เรียกถ้าชอบบ่าวสารคามกลัวบ่าวสารคามเน้นไม่แม่นก็คัดเองได้เลยนะครับคัดเองได้เลย กลัวบ่าวสารคามเน้นไม่แม่นก็หาคู่อื่น 40 50 51 48 58 อะไรก็ว่าไปนะครับเนาะ เลือกเอาได้เลยครับเนาะแต่ถ้าไม่กลัวเราจับคู่ไม่แม่นก็ 6 คู่ที่เหลือนะครับเนาะบ่าวสารคามจับคู่ให้หลักละ 4 คู่นะครับเนาะ อีก 6 คู่ที่เหลือก็จัดไปครับเนาะจัดไป ประมาณนี้นะครับ สำหรับลาวพัฒนา ถ้าตัวไหนผมพูดไปไม่ตรงกับในโพยก็เอาตัวในโพยเป็นหลักครับเนาะบางทีตาเห็นอย่างปากพูดอย่างนะครับบางที เห็น58บอก59ก็มีบางทีก็เอาในโพยเป็นหลักครับเนาะคือหลักฐานที่ชัดเจนถูกก็ถูกผิดก็คือผิดนะครับเนาะ หลักโพยเป็นหลักนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเนาะก็ฝากไว้คลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ